ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตาโบ channel คนไทยเลยครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหมูยอเยาวภานะครับ ของดีของเมืองอุบลนะครับ ก่อนอื่นครับ เราไปชมกันก่อนครับว่า หมูยอเยาวภานั้น เขาแพ็คเขาส่งกันมากันอย่างไรนะครับ นี่เป็นเซตที่เราสั่งมานะครับ ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งเรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ครบตามที่เป็นเซตสุดคุ้มของหมูยอเยาวภาของเขาหรือเปล่าครับ ที่เห็นไปครับ ก็คือลักษณะของการแพ็คของมานะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็จะมี อันนี้เนี่ยจะเป็นหมูยอนะครับ นี่แพ็คกันมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่แพ็คซีลมาอย่างดีครับ แบบหนังยางแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นของหมูยอรสรสเอ่อพริกไทยนะครับ พริกไทยดำครับ ทั่วไปครับ นี่ครับ การแพ็คการห่อ ก็จะมาลักษณะอย่างนี้นะครับ ใหญ่มากครับ ก็ห้าขีดครับ แท่งหนึ่งก็ห้าขีดครับ นี่ครับ สิ่งที่เราได้ไปแล้วนะครับ ก็คือก๋วยจั๊บนะครับ เส้นก๋วยจั๊บที่เป็นซองนะครับ สองซองนะครับ แล้วก็มีส้มหมูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหมูยออีกเช่นกันครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อ นี่มีเส้นหนังยางสีแดงครับ อันนี้จะเป็นแบบหนังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ชมว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เรามาเช็คของกันก่อนว่าได้ครบกันหรือไม่ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำราดน้ำจิ้มครับ ก็สองขวดครับ นี่ครับ ก็ได้ครบครับ นี่ครับ ซุปหมูห้าห่อครับ หมูยอ หกแท่งนะครับ น้ำจิ้มน้ำราดแล้วก็ เส้นก๋วยจั๊บยวนนะครับ โอเคครับ แพ็กเกจครบ ได้ครบครับ ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเราไปชมครับ ลักษณะของเนื้อ ที่เป็นแบบ พริกไทยดำนะครับ เราไปให้ชมนะครับ แท่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม ห้าขีดครับ ครึ่งกิโลนะครับ ไม่มีแป้งครับ เนื้อล้วนๆครับ อันนี้จะเป็นแบบหนังก่อนนะครับ ที่เราให้ชมครับ ไม่ใช่พริกไทยนะครับ นี่ครับ แบบหนังก็จะมีแบบ หนังซ่อนกันแบบนี้นะครับ เสริมกันเข้ามาครับ รสชาติก็ น่าจะอร่อยไปอีกแบบนึงครับ แท่งใหญ่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อข้างในกันครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ว่ามีหนังเยอะไหมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เด้งดึงๆครับ น่าทานครับ เราไปหั่นให้จบครับ ก็เราจะหั่นกัน เกือบหมดนะครับ หั่นไว้ ทานเล่นก็ได้ครับ จะจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ครับ นี่ครับ รสชาติดีครับ ของดีเมือง อุบลนะครับ ทั้งก๋วยจั๊บทั้งหมูยอนะครับ แล้วก็ทำการหั่น ไว้ทานครับ แล้วก็ชม ลักษณะของเนื้อที่มันแตกต่างกันครับ เป็นของ รสชาติ หรือว่า จะเป็นแบบพริกไทยดำหรือว่าเป็นแบบหนังนะครับ อันนี้เป็นแบบหนังนะครับ แท่งใหญ่นะครับ นี่ ก็ห้าขีดครับ ห้าร้อยกรัมครับ เยอะครับ นี่ครับ เรามานะเซตนี้อย่างคุ้มครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ได้มาทั้งหมด หกแท่งนะครับ หมูยอครับ สุด สุดคุ้มครับ นี่ครับ แล้วก็มี ผัก มี น้ำจิ้มครับ ไปทำอย่างอื่นก็ได้ครับ เมนูของเราก็เยอะแยะครับ สำหรับหมูยอครับ จะไปตำหรือไปใส่ เส้นต้มก๋วยจั๊บก็ได้ครับ ก็อร่อยไป ทุกแบบครับ สำหรับหมูยอครับทำได้ทุกอย่างครับ ท่านจะไปทอดอีกก็ได้ครับ เพื่อความอร่อยครับ ก็เอาไปนึ่งให้มัน ร้อนๆครับ ไปทอดให้มัน หนังกรอบก็ได้ครับ สำหรับ เมนูหมูยอครับ อันนี้เราไม่ค่อยเห็นแบบ ที่เป็นหนังสักเท่าไหร่ครับ นี่ครับ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มรสชาติก็จะเป็น หวานๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบครับ เรียบร้อยสำหรับ แบบหนังนะครับ อันนี้คือหน้าตาของน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เป็นผักของเราเองนะครับ นี่ครับหน้าตาของแบบหนังนะครับ น่าอร่อยเหมือนกันครับ ไม่ค่อยได้เห็นครับ ส่วนมากจะเป็นพริกไทยดำครับ เดี๋ยวเราไปชมพริกไทยดำกันเดี๋ยวครับ ว่าจะมีลักษณะ เช่นไรครับ นี่เรายังหั่นไม่หมดนะครับ ถามว่า เยอะไหมก็ เยอะพอสมควรครับ ก็ห้าขีดครับ เรามาดูพริกไทยดำครับ เราก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ หมูยอนะครับ หมูยอ อันนี้มาจาก อุบลนะ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อเด้งๆครับแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ หมูยอเยาวภาครับ นี่ครับ น่าทานทั้งสองอันครับ อันนี้แบบพริกไทยดำธรรมดาครับ ทั่วไปครับ ที่ชอบก็คือเนื้อแน่นรสชาติดีครับ กินเปล่าๆเลยก็ได้ครับอร่อยครับมีรสชาตินะครับ ก็ จะไป ตำก็ได้ครับ ท่านจะไปใส่ กินกับส้มตำส้มตำก็ อร่อยครับ มีรสชาติครับ แล้วก็หั่นไว้ทานกันครับ ชมการหั่นกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับว่ามันได้ เยอะขนาดไหนครับ ก็น่าทานครับ แน่นทุกชิ้นครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแน่นๆน่าทานครับ รสชาติก็ใกล้เคียงกันครับ จะมีหมู จะมี หนังตามนะครับ ก็เคี้ยวกรุบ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 ครับ ส่วนพริกไทยดำก็ธรรมดาครับ แต่รสชาติก็ เหมือนกันนะครับ เพิ่ม แบบหนังเข้ามาเฉยๆครับ ในส่วนตัวครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ หมูยอเยาวภาครับ เราให้ชมเราให้ ดูกันนะครับว่า มันเป็นลักษณะยังไงครับ ของได้ตรงปกไหมได้จริงไหมนะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ครับ เดี๋ยวคนเดียวท้ายคลิป มีเพจมีเบอร์โทรศัพท์ให้ครับ เพจทาง Facebook ครับ เราสั่งซื้อมาจากเพจนี้นะครับ ท่านก็ไปติดตามกันดูครับ มีเพจกันเยอะแยะครับแต่เราสั่งมาจากเพจนี้นะครับ ก็ใครจะสั่งก็ดูกันสักนิดนึงครับ ดูกันดีๆครับ แต่เราสั่งจากเพจนี้ครับ ได้ของจริงครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ท้ายคลิป ให้ได้สั่งกันครับถ้าใครชอบครับ นี่ครับก็เอามาตำครับ ตำหมูยอครับนี่ครับ หรือท่านจะไปยำก็ได้ครับ นี่ครับ เพิ่มรสชาติน่าอร่อยขึ้นครับ กินเปล่าก็ได้ครับหรือจะไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ครับ กินกับผักสดๆครับ นี่ครับ ก็เป็นเมนู หมูยอครับ ที่อร่อยไม่แพ้กันครับ ก็รสชาติของ หมูยอเยาวภาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ของความอร่อยนะครับ นี่ครับแล้วก็มาทำได้หลากหลายเมนูครับ ส่วนส้มหมูของเราครับนี่ครับ ได้มาห้าอันก็ได้ทำครบนะครับ เราไปดูส้มหมูของเราว่า น่าทานไหมครับ ก็ห่อใหญ่เลยครับ ต้องไปศึกษาเองว่า เพราะว่ามันอยู่ในสุด ชุดสุดคุ้มนะครับ สุดสุดคุ้มของเราครับ ก็ไป ถ้าอยาก ถ้าอยากทานก็ หาสั่งหาซื้อกันได้ครับ เราเอามาให้ชมนะครับ ว่าเราซื้อจาก เพจนี้นะครับแล้วเราได้ของจริงนะครับ นี่ครับ ก็อร่อยกันเดียวครับ เยอะด้วยนะครับนี่ครับ ส้มหมูของเราครับ นี่ ได้มาห้าถุงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็ให้ชมแบบ เป็นการรีวิวนะครับ ว่าเราสั่ง หมูยอเยาวภามานะครับ เราไปเจอมานะครับในเพจนะครับ เราก็ได้มาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ ได้หมูยอมาหกแท่งครับ แบบหนังแล้วก็แบบ พริกไทยดำนะครับ แล้วก็มีส้มหมูนะครับ มีน้ำจิ้มสองขวดนะครับ น้ำน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นยำนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นให้ท่านดูครับว่าเราสั่งมาจาก เพจไหนนะครับ หมูยอเยาวภานะครับเซตอร่อยยกตระกูลนะครับ เราได้เซตนี้มานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตามรูปนะครับได้ครบครับ นี่นะครับ ได้ของจริงครับ สั่งจากเพจนี้นะครับ ก็ดูกันดีๆครับ นี่ครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับ ดูจาก เพจนี้นะครับ ขอให้อร่อยกับเมนูหมูยอครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ